คือคนที่จะพูดอะไรทำให้สบายใจก่อนอย่าไปกลับพอใช่นายทองครับ <laughs> คือคนเรานี้ จะทำอะไรก็ต้องตั้งใจให้มันเรียบร้อยเสียก่อน ใช่ไหมกับทองบากองพี่ทองเข้าใจพูดครับ สวัสดีน้องนึงหรือเตย สวัสดีครับพี่ทองค่ะ รวยไรกันเนี่ย แหล่ปาดจ้าเวบัตมาแล้วกลับมังกรือมั้ง อายุรุ่นนี้ต้องอย่าเล่นลิ้นนะมันหมาก โอ้ภาษาวัยรุ่นภาษาวัยรุ่นเว้ย คนเรามันก็ทำตัวแก้มแก่บอลแล้วใช่ไหม ไอ้แก้วตัวเจ้าว่าจะเจ้าโจ้กูลองดูดิ ผมอย่างไอ้โจ้เลยโอ้ เตยนุ่มโจ้บางดี นุ่มโจ้หูพ่องล่านั่นก็เอาไปตั้งเปรต อะไรกันนายทองไม่กับหนึ่งค่ะ ที่น้องว่ามันก่อนน้องเห็นไหมแต่ว่าน้องไปวัดตากุเรียนที่น้องวัดเห็นลูกบ้านเจ้ารูเดียวมันที่น้องว่า ดูแลเทกันค่ะเป็นแฟชั่นก็ครับ พี่จอทีเดียวส่งรูเลย พี่จะจอส่งรูเลยพี่ทองนั่นแหละก็ครับก็ให้พอจอใจบองปลาของมึง เวลาไปนั่นมันต้องเดินใจอู้แคว้นไป <laughs> นายทองจะจอหู กูจอเองเอาดอง ก็ไปยืมปืนลัดอาวุธโจ้ตั้งแต่รู้แล้วปุงพระนี้ แต่แล้วใหญ่รู้ตาวนอกกล้องจ้อวัดจ้อชักบอกปุงก็เหลา ตามด้วยของผู้ใหญ่รุ่งชักบอกปุงก็เหลา แต่นี่เจาะหูซ้ายลูหูขวา <laughs> อย่าพูดเล่นอย่าพูดเล่น <laughs> อันนี้บากองเอ้ย พ่อคิดว่าวันนี้ลูกพ่อจะนำข่าวดีให้เธอได้ทราบ พ่อส่งเธอไปเรียนวิชาดาบเป็นยังไงบ้างลูก ที่บ้านครูดาบ เห็นบอกว่าก็จบกันแล้วจะไม่รุ่นนี้ ผมจบแล้วครับพ่อฝีมือ ก็ไม่เบาเหมือนกันนะพี่ทองนะกับกุ้ยมือน้องบากองก็ <laughs> เขากันเลยผมเรื่องดาบไม่ดาวได้เพราะแต่เรื่องกริดจะตายไปเลยว่า พรึบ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 ควงซ้ายควงขวาอีกกาวนาขว ควงกริดแต่แม่มาหยิกแหลนแก่ตาย เราคิดเล่มเดียวมันสีเขียวเราแต่เบื่อมันไม่เบื่อกันละ ที่ไหนพี่ทอง มาอันกันเด็ดหยิกป้อมกับผมวาดคำเดียว กลับไปนอนนิ่มกินมด อะไร อะไรนะพี่ทองมาแล้วกับขึ้นนิ่มทั้งตัวเลย อะไรเป็นสนิมขี้เรือนไม่ใหญ่นิ่ม โอ้เขาเรียกขี้เรือนเลยนะ มาขึ้นสนิมเอาไปเคาะพ่นสีใหม่บางทอง ฉันตุกเรื่องเลยจำใจตายายได้เยอะแยะตองเปีย ก็ไปยุ่งก็ไปอันวันนั้นเด็กวัยรุ่นขับรถมอเตอร์ไซค์ที่ไหนหน้าบ้านครับ เด็กรถเสียตำรูมากปิดจอมเองน้องวะเด็กรุ่นลูกได้อยากน้องใครอ่ะต้องฮะ ตอดนูตอดนี่ตอดออกไม่ต่างกันก็ใช่แล้วใจรับไม่ได้เด็กไม่ห้าบแก่ตาย ลุงใช้ไม่ได้ว่าต้องหาบให้ผม แล้วหาบหรือเปล่าหาบพูดจ้าเกินความจริง หาบบ่ได้หาบบ่ถึงโดนดำเดี๋ยวเลื่อนกูแบกเป้ก็เหมือนกันแหละ น้องนึ่งกวางได้อย่าเชื่อน้องนะค่ะ นึ่งเกิดวันไหนน้อง อะไรนะทองน้องนึ่งเกิดวันไหนครับเกิดวันอาทิตย์ใช่ไหมพ่อลูกหนึ่งเกิดวันอาทิตย์แล้วบากองนี่เกิดวันเสาร์ทำไมอ่ะ น้องเกิดวันคนเกิดวันอาทิตย์น้องก็วันครูคนวันอาทิตย์ แหมพี่ทองเป็นหมอดูแล้วน้องจะไปถามใครว่าเกิดวันไหนอ่ะผู้ชายจะไม่รู้เหรอ ครับ แต่ว่าที่ฮัดแน่ๆอยู่ผีคนหนึ่งฮัด เกิดวันอาทิตย์หัวเช้าเลย ส่วนมากคนเกิดอาทิตย์หัวเช้าทุกที่วันเที่ยงไปฮะ แล้วก็ตายวันเย็นไปเลย <laughs> อย่าล้อกันเล่นนะมันมากไปทองเอ้ย คือตอนนี้ลูกนะที่ในพระมหานครเทพทาน องค์ราชาพระองค์ไม่มีรัชทายาท แล้วคิดว่าจะหาบุคคลไปต่อสู้ประลองฝีมือกัน ใครชนะก็จะคัดไว้10 คน 10 คนใช่ ใน10 คนนี้ไปต่อสู้กันด้วยสติปัญญาสามารถ คือตอบคำถามแบบสัมภาษณ์นะลูก ใครเป็นคนที่ชนะเลิศบุคคลนั้นจะได้เป็นองค์ราชา โอ้โห ก็เป็นบุญกุศลสิ พ่อคะถ้าอย่างนั้นพี่บากองก็มีสิทธิ์จะเดินทางสิ แล้วคนไปกันเท่าไหร่อะพ่อก็ยังไม่รู้ พี่คะ ถ้าอย่างนั้นพี่น่าจะลองเสี่ยงดูนะ พ่อก็คิดอย่างนั้นนะลูก บากองลองไปเสี่ยงดูดิ โดดไปเสี่ยงปรึก เวลาเรามาบอกพ่อแล้วแก๊งแต่ว่าเวลาฝึกซ้อมเปื่อนตีรำทุกที่ เนี่ยเด็กนักเรียนก็เหมือนเห็นตอนว่าเราบอกว่าแม่หนูได้ที่หนึ่งที่หนึ่ง เรียนมากูตอนเรียนหนังสือกูได้หนึ่งเบครูย่อแกตายหนึ่ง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 ถูกตัวพุทธ แต่หนึ่งผมตอกแล้ววันนี้มันเต็มที่เนาะ แม่ย่อแกตาย ไม่ไหวต้องลูกเราเรียนเก่งได้แต่หนึ่งเกแต่หนึ่งทั้งหมดเลย สอบได้แต่หนึ่งในจัน เด็กทั้งหมดกี่คนเลยคนเดียวแต่กูนะ เธอน่าจะเดินทางนะลูกนะ เอ๊ะ ลองดูกับพี่ทอง แต่สมมติว่าผมไม่ชนะบอกลองดูไปก่อนแล้วถ้าเธอผ่านในการต่อสู้มาได้ แน่นอนที่สุด พอจะไปติดต่อบรรดาพวกข้าราชบริพารผู้ที่สัมภาษณ์ให้เธอได้รับชัยชนะในการผ่านการสัมภาษณ์ แหมน่าไปนะ พี่ทองไปเป็นเพื่อนผมด้วยไหมพี่ทองตกลงกับ หนึ่งพี่อาจจะต้องไปไล่วันโชคดีนะพี่ทองนะ แล้วก็เล่นทางบ้านดอนกลางกับน้องนึ่งแควนกูไม่ดอก ไอ้โอ้มึงเล่กับกูว่าเดี๋ยวใจตายขนาดเปล่ากูดเลวลางปันลางปันกลัวคุยเป็นโรคมึงเลยกินเลยกิน น้ำใจตัวให้กูกินมึงไม่กินก็เตะไอ้มาแล้วแล้วกากเตา มึงกินเลยเลยแล้วไม่รู้เคยเขียนไว้ที่ต้นเนียงข้างบ้านนี่ ทองบวกหนึ่งหรือไทย แต่ตามต้นปักหัวใจไปแล้วเฮ้ยมึงรีบๆเลยกันเคยเขียน แล้วใครเขียนบอกกูเห็นมึงเขียนเองว่าหลุง กูดกับเม็ดจัดยาง แล้วว่ากูหนังอยู่ริมบ่อบอกกูเห็นมึงคิดไว้เอง ก็ไม่ต้องสืบ บักทองเอ้ยเขาเลี้ยงไว้เหมือนโอ่งขึ้นฐานนั่นแหละ เวลาพุกแล้วก็ใส่ไฟแล้วก็ไม่เอาไปห่อผ้าขาวไหมกูได้แรงออก ไอ้โอ่ง คิดถึงคนดังนี้ค่ะคิดถึงใครอ่ะ คิดถึงใครอ่ะน้องแหม ก็คนที่หนูรักนั่นสิ โอ้หนึ่งฤทัยค่ะ เห็นไหมแกชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆเลย มันใบเชิญ บัตรเชิญแต่งงานนี้เราพิมพ์แคบๆกี่วันเท่าไหร่กี่วันเท่าไหร่ เมื่อแต่งงานต่อเลยแต่งงานก็ไม่เกินเดือน 6นี้ไม่ตันแล้วก็แต่งมาเกี้ยนเนาะนี่ เกี้ยนปลื้อ ลงพิมพ์ก็มีแบบเกี้ยนก็เราเกี้ยนตามแบบ เกี้ยนยอกกันไปเกี้ยนเอง เกี้ยนเรือก็เชิญรัวมานเจ้าพนากิจรบ แต่งงาน ก็แต่งงานเจ้าพนากิจรบหรือ เชิญรัวมานก็มาในงานถูกแล้วและเจ้าพนาในด้วย ดื่มน้ำจ้าและจ้าแต่ปานา กิจคือการกระทำศพคือตายศพปบป้ามาประศพปบป้ากินน้ำจ้าในงานแต่งงานนี้ โอ้ใจจริงหนูเนาะแก้วกันก็เหลาแบบนี้แปลกัน เรื่องอันนี้ก็บอกชื่อเจ้าบ่าวเลย นายต้องนำคุณได้รู้เต่งตึงเต่งตึง เชิญรัวม่านเจ้าพนักกิจรบนายต้องเต่งตึงอายุ36เป็น39ซอย36ก็เพิ่ม3 ปีเพีย39คือก้าวหน้าผุดตั้งดำมังรังกัง โอ้จริงไปเกี่ยวกันจริงเหรอเว้ยเนี่ยเครื่องก็เด็ดรุ่นของมึงกูเลยล่ะบอกกันมาแล้ว เนี่ยรู้ไหมบอกไม่ว่าดีไปเจอที่เหมือนมีความจริงใจกับเราเจอโรมันได้ว่าชาปนากิจรบนายต้องเต่งตึงอายุ39 ปีก็บอกรายละเอียดว่าด้วยนายต้องเต่งตึงได้ตึงแก่กรรมโดยอุบัติเหตุ แหม แต่งงานแก่กรรมปลือ เด็กก็ไม่รู้อย่าปลำ แก่กรรมตึงแก่กรรมไม่กว่าว่าก็ได้กับน้องนึ่งหรือใจแหละมึงไม่แก่คือ แก่กันจริงเหรอพ่อตึงแก่กรรมโดยอุบัติเหตุเลยกูเลยกูรู้กันว่า แม่รู้เลยปลัดปาดเหมือนกับกูเลยปลัดผมไล่เรื่องขึ้นปื้อเลยเว้ย ไอ้จบไปจบเกี้ยเลยเกี้ยเลยกับว่าตึ้งเกี่ยวกับประเทศ อันนี้ก็ตอนกลางคืนมีปลาทวดเอาไปทำทุกคืน ในทวดเรือให้พรแต่งงานกันโลกคนรักคนโต อาปีแปลว่าเย้ยทำกล้องดีให้พรอย่างหญิงเย้ยตัวเลยตัวเลยเห็นมึงจำได้ได้แล้ว เด็ดแล้วก็เวลา13.00 น.ประชุมเพลิง แม่มเป้าเลยบาทหลวง แต่งงานนี่เป้า เดี๋ยวต้องมึงไม่กล้าจังไงกูเกี้ยน แล้วประชุมเพลิงเรือ คือ13.00 น.เลี้ยงย้อยแล้ววันจะบ่าวเจ้าเจ้าลงมาไหว้แขกที่มาในงาน เห็นประชุมเพลิงแล้วในครัวไม่อุ้งกับข้าว ประชุมเพลิงมาว่ามาเต้าอุ้งข้าวก็อุ้งต้มก็ต้มแกงก็แกงปัดก็ปัด กองวาดก็ตำพร้อมกันประชุมเพลิงคือติดหมดถูกเตา โอ้ก็ถูกก็ถูกก็ถูกแม่เอ้ยแม่ตายอุ้งแล้วกูเขาตัวเดียวกูเข้าใจผิดนั่น น้องนึงครับค่ะเราประมาณตี 1เราประชุมเพลิงครับ แล้วพี่ทองตายเมื่อไหร่แม่มกว่าแล้วเนี่ยบ้านหลวงนี่จริงนั่น ไปยุ่งอะไรเล่า เปรียบ หัวลูกหัวชู้ตัวคนกับกูเลยล่ะนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันลูก หนึ่งฤทัยนี่เป็นคนที่พูดอะไรตรงไปตรงมาพ่อชอบ <laughs> ถ้าสมมุติว่าเธอมีคนรัก เอาเถอะบอกมาเลยลูกเธอรักกับใครที่ไหน พ่อยินดีจะให้หนุ่มคนนั้นมันแต่งงานแล้วก็ได้ช่วยกันไปสอดแนมหาข่าว ให้รู้ว่าคนที่จะเก่งกว่าลูกของพ่อบากองมีสักกี่คนเข้าใจไหม เธอรักใครบอกมาเลยบอกมาเลย พูดที่น้องหนึ่งไม่ใช่เรื่องที่จะน่าอับอายพี่ทองพี่แก้วคนเรานั้นเธอมีแฟนกับใครอ่ะ พูดมาเลยเธอรักใคร ถึงเวลาว่าจะบอกว่ารักเธอ หนึ่งค่ะพูดไปเลยนี่น้องพูดไปเลยพูดไปเลยว่าน้องรักใครพูดไปเลย คนที่ลูกรักเลยค่ะพ่อใช่ลูก หนึ่งคุณพ่อค่ะเหลวไหลนะพูดเรื่องเนี้ยไอ้นี่ไม่ต้องบอกแหมน้องหนึ่ง คนที่สองลูก คนที่สองที่ลูกรักคือพี่บากองค่ะหนึ่งเนี่ยพี่หยิกปากไอ้เท่านั้น ไม่ใช่พ่อไม่ใช่พี่ ก็ไม่มีแล้วค่ะเรื่องแค่นี้พ่อจะไปเยี่ยมทุกเสาร์อาทิตย์ เดินทางมาเลยนะลูกนะ พ่อครับผมก็อยากนิดกับทำไมน้องนึ่งไม่กล้าพูดกับน้องนึ่งเป็นคนโตแล้วกับพี่บอกกับพ่อขาหนูรักคนนั้นพี่ขาหนูรักคนนี้ไม่กล้าพูดกับแต่ว่าน้องนึ่งจะมีคนรักอยู่อีกคนครับอีกคนหนึ่งที่ไม่กล้าบอกหนึ่งค่ะพูดไปที่รวยนี่ รวยนี่แล้วไอ้นึ่งไอ้นึ่งเนี่ยอยากแดก โอ้ยบักทองเอ้ยลูกก็ถูกญาตินั่น ยังมีอีกคนนะครับที่น้องหนึ่งไม่กล้าพูด จริงไหมลูกหนึ่งพูดมาดิจริงไหมน้องหนึ่ง แหมพี่ทองก็ฉันไม่อยากพูดก็ต้องพูดอีก จริงเลย จริงค่ะ ไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่นะน้อง ไม่ใช่ค่ะ แล้วน้องรักใครอีกคนน่ะ น่าเสียเลยอิจฉาเราน่าเสียเลย ความอิจฉาได้เกิดขึ้นทันทีมันช่วยไม่ได้มันคนละรุ่นกันมันคนละรุ่นกัน ก็ดึกดึกลักตาดึกปั๊บเลยพอแต่งงานของนึงปั๊บกูจะเมากูรีไปเที่ยวงานไม่พ้นไปเที่ยวพระไปเที่ยวงานไม่แล้วไปงานเวงไอ้น้องนึงใส่กางเกงเดินบนหาดทรายกูกระนุ่งกางเกงน้อยกางนี้ตั้งว่านตั้งเคยลาย ลูกรักใครลูกหนึ่งพูดดิพูดให้น้องหนึ่งพอกับผมว่าวันนี้ดีกว่าครับใหญ่น้องหนึ่งพูดเลยน่าเกลียดผู้รักผู้ใหญ่ ที่พูดออกไปวันนี้ผมสัมผัสดีกว่าแล้วเราคิดเอาเองว่าน้องหนึ่งรักใครแม่พี่ทองนี่รู้ใจน้องผมครับผมรู้ใจ อ้าวลองดูดินายทองมันจะพูดยังไง หนึ่งค่ะคนที่น้องหนึ่งรักอีกคนอยู่ตรงนี้ไหมครับอยู่ตรงนี้ค่ะ คนที่น้องหนึ่งรักอีกคนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ผีไม่ใช่พอใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวอย่าลงไปบังได้โมติอิจฉาความสำเร็จผู้อื่น โรงพยาบาลก็ปิดเลยวัดมาดีนะ หนึ่งค่ะ คนที่น้องรักไม่ใจผีและไม่ใจพอถูกไหมน้องค่ะแต่อยู่ในจำนวน6 คนนี้ใช่ค่ะ หนึ่งค่ะคนที่น้องหนึ่งรักกำลังพูดอยู่หรือเปล่ากำลังพูดค่ะ
เอ๊ะตองกูไอ้ตายโอ้ตองกูจะว่ากลางคอกได้องกูไม่โยแล้ว กูเตือความอุบาทในโลกนี้ไม่สิ้นสุดเอาจ้ะ
โอ้จะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้ แต่ผมคิดว่าทุกคนพอเข้าใจ พอว่าคนนั้นไหม หนึ่งค่ะ นายทองนี่ถึงจะรูปชั่วตัวดำ เอาเถอะนายทองแกก็เป็นคนกล้าหาญเหมือนกันพ่อถือว่าความรักเป็นสิ่งที่มันบังคับกันไม่ได้ ตามลักษณะที่พูดมาเนี้ย ลูกหนึ่งกำลังบอกพ่อว่า นายทองคือคนรักของลูกหนึ่งเอ้าเย็นนี้นายทองเป็นเจ้าบ่าวแต่งงานกับลูกฉันเลยตรา เล่นอะไรกัน
แรงเกินเลย
เพื่อนก็ตัดโยงตัดยางนี่ตัดหนองกบ นี่จ้าอะไรอยู่ล่ะ หัวนี่ถ้าเราเจอเป็นโลกก็เจอเป็นตัวใหม่ในนี่ว่าหัววัวนี่ หมูนี่หมูมึงนี่หมูเป็นโลอะไรดอก อะไรแกหมูเป็น เหมือนหัวนี่ก่อยก็ผู้ใหญ่ตรง กันนี่เหมือนหมูนี่ก่อยก็รัดอาวุธโซ่ตึงมันรถนี่แต่โซ่ว่าโซ่ห้อยได้กว่านะตึงอันนี้ เรื่องการหัวกันมากกูจองต้องช่วยอยู่เร็วอย่างนี้กูจองทั้งเทพมิวสิกต้องช่วยอยู่เร็วตึงกันนี้
ไอ้มันได้ก่อนจ้ะ
มันได้อยู่เร็วเลย น้องหนึ่งรักพี่ทองเมื่อไหร่ ลูก
พ่อลูกอยากสนุกสนุกแค่นั้นเองนะคะ
ไม่ได้รักกันจริง
ไม่ใช่ฉันเห็นจะรำคาญน่ะพี่ทองนี่แหมทำตัวมันหนึ่งเป็นคนรัก ที่หนูรักอยู่อีกคนน่ะไม่ใช่พี่ทอง
แล้วใครอะน้อง
ก็ตัวหนูเองยังไงอะ รักพี่รักพ่อรักตัวเองที่กำลังพูดนี่นะพี่ทองนะฉันจะพูดให้คุณเข้าใจด้วยเด็กเคารพ เด็กพูดดีด้วยนะไม่ใช่เด็กรักก็เคารพวางตัวเป็นผู้ใหญ่หน้าตาพี่ทองอายุอาวุโสแล้วอย่าทำให้จิตใจมันเหมือนหมา
แต่ตึงห่วยเอาวันนี้เอาต่อได้เอาต่อแม่มึงตายหนูแล้ว
ไม่จ่ายแล้วรถได้ก็ได้บอกลัดบอกเจ้าว่าจ้อไว้แล้ว บักทองบัตรเชิญเสร็จพอดีเฮ้ย หวานแล้วได้ให้ปืนกลุ่มมือ ก็โปรกไปว่างโทษพอเบิกหน้ายางก็เอามวนมดได้บาดดวง อันเลือกจะบ้าออกมึงรู้แต่งพรุษกับตัวเดียว